ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Life Simple Man นะครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันเดียวกับที่ผมทำ test ไดสตาร์ทนะครับ ก็เป็นวันจันทร์ที่ ทุกคนเริ่มทำงานนะครับ ก็เลย วันนี้มีโอกาสได้ไปรับอะไหล่นะครับ ที่ผมได้สั่งไปในล็อตที่ 1 นะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกซีลนะครับ เพราะว่าผมจะต้องซ่อมบริเวณข้างล่างของบริเวณฝาสูบก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะทำคลิปรีวิว อะไหล่ที่ผมซื้อมานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ โดนเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลแบ่งปันกันนะครับ ว่าการซ่อมรถที่ยุโรปเนี่ย มันถูกหรือมันแพงกว่าเมืองไทยหรือว่าพอกันอะไรยังไงนะครับ ก็เรามาติดตามชมกันเลยครับ ว่าผมไปซื้ออะไรมาบ้าง โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผม ไปรับอะไหล่มาก็ เป็นพวก ประเก็นนะครับ ประเก็นฝาสูบ ชิ้นนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ50ยูโรก็พัน กว่าๆนะครับ ประมาณ 1,500 ก็เป็นประเก็น ชุดนะครับ ฝาสูบทั้งหมดเลย ก็จะมี ประเก็นฝาสูบ นี้ยี่ห้อเออร์ลิงนะครับ ก็มีโค้ด มีวิธีการใส่อะไรบอกเสร็จ แล้วก็ความหนาประเก็นอยู่ที่ผมจำได้แม่นเลยที่ 0.5 มิลนะครับ ที่นี่ก็จะมีให้เลือกสำหรับคนที่ปาดฝาแล้วด้วย มี 0.6 มิลก็มีนะครับ ก็อันนี้เป็น 0.5 เอ๊ะเดี๋ยวผมปรับกล้องขึ้นอีกหน่อยก่อนจะได้ไม่ต้องก้ม อันนี้พอเห็นหน้าอธิบายได้ โชว์ของได้ด้วย <laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นประเก็นครบชุดนะครับ ของท่อนบนตั้งแต่ฝาสูบขึ้นไปนะ ก็จะมีประเก็นฝา ประเก็นคอไอเสีย อันนี้ประเก็นคอไอดีนะครับ มี 4 วง มียางตีนวาล์ว นะ แล้วก็ เท่านี้แหละครับ แล้วก็มี แคมชาร์ปบนซีลนะครับ มาตัวหนึ่ง ก็ 1,500 นะครับ เป็นของเกรด A Erling ก็ที่เมืองไทยก็มียี่ห้อนี้ ก็เป็นของที่ไว้ใจได้ครับ Made in Germany เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนเห็นก็ มันจะเขียนไว้เลยว่าตั้งแต่ท่อนบนขึ้นไปนะครับ ก็เท่ากับที่ผมซ่อมไว้ มีอะไรอีก มีอุปกรณ์ครับ อันนี้ ไม่ใช่อะไร แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ในการ อันนี้เป็นตัว อุปกรณ์ถอดวาล์วนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นกดสปริงลงไปนะครับ เพื่อที่จะเอาคลิปล็อกสปริงวาล์วออก เราถึงจะเอาวาล์วออกมาได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ15 ยูโรก็6ตีไป500-600อะครับ ก็เป็นของจีนแดงเหรอครับ อันนี้ถ้าเพื่อนสั่ง Lazada อะไรก็คงจะมี ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์แล้วก็การถอดวาล์วออกมา service ด้วยนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะ นี่ตัวหนึ่งละ ต่อมาครับที่ผมซื้อเป็นอุปกรณ์อีกเช่นกันนะครับ เกี่ยวกับงานวาล์วตัวนี้จะเป็น ผมเห็นราคาแล้วมันก็ไม่แพงนะ ก็ประมาณ10กว่ายูโรเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะ12ยูโรด้วยซ้ำไป ก็12ยูโรก็เท่าไหร่อ่ะ400กว่าบาท แล้วก็ ในชุดมันจะมี ครีมดึงตีนวาล์วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆใช้ ครีมปากธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเองก็มีความกังวล เพราะไม่รู้ว่าตัวหลอดวาล์วโฟกตัวนี้มันเป็นทองเหลืองมาหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันแตกขึ้นมานี่งานก็เข้าเหมือนกันนะครับ เดิมไม่ต้องไปลงกลึงไปมาก็ต้องไปลงกลึง ก็อยากให้งานเนียนก็เลยซื้อ ครีมเฉพาะของมันนะครับ เอามาดึง แล้วมันก็จะมีชุด ตียางตีนวาล์วกลับด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ความเสี่ยงในการที่ยางตีนวาล์วแตกหรือว่าเบี้ยว หรือว่าเสียรูป ต้องซื้อใหม่ใส่เนี่ยน้อยนะครับ โอกาสน้อย ก็อันนี้เดี๋ยวก็จะทำคลิปแนะนำต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผม service ฝาสูบนะ ไม่แพง ตัวนี้ไม่แพง ต้องขอบคุณประเทศจีนนะครับ ที่ทำอุปกรณ์ดีๆมา ให้เพื่อประชาชนได้ใช้นะ ตัวนี้เป็นเทอร์โมสตัทนะครับ ของโฟก ถ้าจำไม่ผิดนี่จะตัดที่ 87 นะ ก็ผมพยายามซื้อของตามสเปคนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อตัด 71 เนี้ยมันอาจจะ ผมไม่อยากให้ อะไรมันเพี้ยนๆในห้องเครื่องของเรานะครับ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะต้องใช้ตัด 71 นะ เพราะอากาศมันร้อนต่างกัน ก็ต้องเลือกเอานะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ อันนี้เทอร์โมสตัทเขียนชัด ก็ผมเลือกใช้ของเฟบี้นะครับ เฟอร์ดินานด์ บิลสไตน์แต่ถ้าอ่านแบบอเมริกันก็บิลสตีน ต่อมาก็ กรองน้ำมันเครื่องครับ ผมสั่งมา2ตัวเอามาลองเล่นๆ เพราะว่า หลังจากเปิดฝาแล้วเนี่ย ผมคงจะต้องถ่ายน้ำมันถี่หน่อย เพราะว่าน้ำมันเก่าเนี่ยมันได้ผสมกับ ชานมน้ำเปล่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้กรองตัวที่2ของ Perflux เป็นของฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่า รู้สึกจะ made in ไม่ใช่ฝรั่งเศสแล้วนะ South Africa ใช่ครับ South Africa ก็เป็นกรองที่ ยี่ห้อนี้เก่าแก่นะครับ แต่ว่า กาลเวลาก็ทำให้อะไรเปลี่ยนไปนะ ไม่ได้ made in ฝรั่งเศสแล้ว ถ้าเป็นรถเก่าๆซีตองเนี่ยใช้กรอง Perflux นะครับ ต่อมาก็ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้บดวาล์วกันนะครับ อันนี้เป็นชุดของ Holz นะ ก็จะมี เป็นเพจนะครับ ผสมเม็ดทรายละเอียดกับหยาบ เอาไว้บดวาล์วนะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนการบดวาล์วเพื่อนๆจะได้เห็น คลิปเต็มแน่นอน นะ ก็วิธีใช้เดี๋ยวอะไรผมจะบอกละเอียดเลยครับ อันนี้สนุก <coughs> ตอนนี้ Holz รู้สึกจะ7ยูโร ก็200กว่าบาท บดวาล์วเองสนุก นะ นอกนั้นก็เป็นพวกซีลนะครับ อันนี้ผมเปิดก้นแข้งมาอ่างน้ำมัน อันนี้ก็เป็นซีลอ่าง นะ ผมเลือกใช้ จริงๆมันมีหลายเกรดเลยนะ ตั้งแต่ 50 บาทก็มีอ่ะ1ยูโรกว่าๆก็มีขายนะครับ ทนความร้อนอะไร300องศาเหมือนกัน แต่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยกล้าใช้นะ ผมอยากจะใช้แบบ ชัวร์เอาความมั่นใจอ่ะ ก็เลย ยอมใช้ของ Erling นะครับ ของเกรด A Made in Germany กันความร้อนได้ 315 องศา ก็ อันนี้เดี๋ยว ซีลก้นอ่าง เพราะว่าเราเปิดอ่างเช็คฝักบัว นอกนั้นก็เป็นซีลพวกท่อน้ำนะครับ ก็ในระบบของ Volkswagen ผมก็เพิ่งรู้นะ เพราะว่าผม เป็น Volkswagen คันแรกของผมนะฮะที่ได้ใช้ นอกนั้นเนี่ยผมจะเจออีกระบบหนึ่งก็คือระบบประเก็นแผ่น แต่ว่าโฟล์กเนี่ยส่วนใหญ่พวกท่ออะไรเนี่ยเป็นพลาสติก และในพลาสติกเนี่ยก็จะใช้ซีลยางเป็นตัวเชื่อม ซึ่งข้อดีของมันก็คือ เวลาเราเปลี่ยนซีลเนี่ยมันก็สะดวกอะนะ มัน ยังไงอะแต่มันก็มีความแตกง่ายนะครับ แต่ว่าในยุโรปเนี่ยไม่ค่อยแตก แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อว่าแตกเยอะ เนี่ยครับ มี O-ring thermostat เดี๋ยว แล้วก็มี อันนี้ O-ring หัวฉีด เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนด้วยเพราะว่าเราถอดหัวฉีดออกมาเข้าๆออกๆเน้นชัวร์นะครับ ไม่ให้มันซึม อันนี้รู้สึกก็จะของ Earring เหมือนกัน อันนี้ก็ O-ring ส่วนใหญ่จะเป็น O-ring นะครับ พวกข้างเครื่อง อันนี้ดีหน่อยที่เขาใส่รหัสมาให้ทั้งหมดนะครับ ไม่หลง ถ้าเป็นเมืองไทยมันอาจจะกองมาเป็นมัดๆให้เราเราต้องมานั่งเทียบนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ อะไหล่ได้มาช้าแต่ก็ ยังไงก็งานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เช็คแล้ว อันนี้คือ ชุดแปลงถ่านนะครับสำหรับไดสตาร์ท เป็นของ Valeo นะครับ ทั้งชุดเลยเราอาจจะต้องเอาสายมาเชื่อมใหม่ทำใหม่ แต่ว่าใครที่ได้เห็นคลิปที่ผมเช็คไดสตาร์ทไปแล้วเนี่ย ก็จะได้เห็นนะครับว่าถ่านยังเต็มอยู่ ผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันมากนะครับ เดี๋ยวเผื่อพลาดนะครับ ก็เลยแค่ขัด ตัว อะไรทองเหลืองคอมมิวนะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ใส่จาระบีใส่น้ำมัน ก็ใครที่อยากรู้ว่า rebuild ไดสตาร์ทยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ไว้ให้นะครับ ที่ผมได้เช็คไดสตาร์ทไป แล้วก็อันนี้คือที่นี่จะขายเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆขายเฉพาะถ่านก็มีนะ แต่ว่าผมเองเปลี่ยนเป็นชุดมันก็ง่ายกว่านะครับ แล้วเราก็ได้ ชุดสายไฟใหม่ด้วยอะไรด้วยนะครับ แค่เราเปลี่ยนเชื่อมสายต่อกับ ทุ่นแม่เหล็กเท่านั้นเองนะครับ ก็ไปประมาณนี้ก็คงเก็บไว้เป็น spare ครับ แล้วก็ไม่แพง อยู่ที่ประมาณ 8 ยูโร 8 3 24 ก็ 240 ตี 250 บาท ก็ไว้เป็นอะไหล่ครับ ก็ อะไหล่เนี่ยผมยังสั่งไม่ครบสั่งไม่เต็ม เพราะว่าผมกะว่าผมจะ ยังไงผมอยากจะเห็นในบ่าวาล์วก่อนนะครับ เพราะไม่รู้ว่า ต้องเปลี่ยนหรือเปล่า ยังไม่อยากลงตังมาก แล้วก็ยังไม่แน่ใจ ก็เลยเอาเฉพาะท่อนล่างมาก่อน แล้วก็ ในส่วนที่ผมจะเช็คบ่าวาล์วเนี่ยก็ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องสั่งรถต่อไปซึ่งแพงกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่เกือบหมดเลย ชุดเต็ม ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมได้สั่งอะไรไปทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือบิลนะ <coughs> นี่บิลนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ที่ 111 ยูโร ไม่รู้เห็นหรือเปล่า กล้องไม่ค่อยจะช่วยซูมเลย เซตมาไม่ใช่โฟกัส auto นะครับ <laughs> ก็ 111 ยูโรครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยครับ อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 3,000 ตีไป 3,600 แล้วกัน 3,600 3,700 ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ อุปกรณ์ที่เฉพาะหลายอย่างนะครับ ที่แพงก็คือ O-ring นี่แหละ ชุดประเก็นนะ ก็ถือว่าโอเคครับ ราคารับได้ เราไม่เสียค่าแรง นะ ทำกันเองแล้วก็ทำคลิปสนุกๆแบ่งปันกันนะครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมอยากจะให้ดูว่ารีวิวอะไหล่ที่ผมซื้อล็อตแรกนะครับในการ service Volkswagen นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าอะไหล่ยุโรปราคาเป็นยังไง ก็ขายกันยังไง ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ยังไงผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ผมจะรีวิวให้ทุกอย่างเลยในการทำครั้งนี้ ก็ถือว่าสนุกสนานครับช่วงโควิด โอเคครับ ไม่เสียเวลา พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ